เมื่อรักของเราต้องจบ เพราะเธอไปคบคนใหม่ ตัวฉันก็จะทำใจ ตัดใจถือว่าเป็นกรรม ความดีที่ฉันมีให้ เธอไม่เห็นสิ่งที่ทำเธอไม่เคยจดเคยจำว่าฉันรักเธอเท่าไร พูดไปใครเขาจะเชื่อ เมื่อเสือมันเดินสวมเขาตักน้ำชะโงกดูเงา ไม่เห็นเขาที่บนหัวความรักทำให้ลุ่มหลง ทำคนหน้ามืดตามัว เห็นจากนั้นเป็นดอกบัวมืดมัวเหมือนไก่ตาฟาง <laughs> เอาแค่นี้แหละนะครับยั่วปะเนี่ยวันนี้มาพร้อมกับ กีตาร์นะครับก็เลยต้องเล่นเพลงไก่นาตาฟางเอ้ยไม่ใช่ไก่ตาฟางนะครับของ ธันวามกรากุมภามีนาราศีธนูนะ <laughs> โอ้ ผมนึกว่าเอากีตาร์มาถูกที่ไหนได้เจอกีตาร์ปลอม ไม่มีสายครับเลยเล่นไม่ได้เลยโอ้ อุตส่าห์เอามาว่าจะเล่นให้ฟังเจอกีตาร์ไม่มีสายโอ้ <laughs> พิเศษให้กับคุณพี่ก้อยขมแห่งข้างบิ๊กซีประสาทนะครับเมื่อเช้าพาลูกค้ามาจองรถอ่ามาสด้า อ่ามาสด้าสองสีแดงคันงามไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ขอบคุณคุณพี่ก้อยขมมากๆครับเอาเอากีตาร์ปลอมเก็บก่อนโอ้ ว่าจะเล่นให้ท่านผู้ชมฟังไม่ได้เลยนะ กราบสวัสดีนะฮะสำหรับแฟนเพจ Facebook พร้อมทั้งลูกค้า เอ ฟ ซี แล้วก็แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะวันนี้ทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ่อน Pakorn Rodban แห่งอำเภอกระสังก็มาไลฟ์สดให้ท่านได้ดูรถสวยๆกันในยามบ่ายนะฮะตะวันบ่ายคล้อยนะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปพบกับรถสวยๆอย่างเช่นคันนี้เลยนะครับนะฮะนี่คือ Toyota Vigo สองจุดห้า E Smart Cab ปี สอ องพันเก้า นะครับเป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะครับผมจะบอกอะไรให้นะรถคันนี้เนี่ยเครื่องดีเกียร์ดีภายในสุดยอดนะครับแถมมีเครื่องเสียงให้ท่านได้ฟังเพราะๆด้วยนะครับนะแล้วก็ พิเศษสุดๆนะฮะแคปเปิดได้เออนะฮะเข้าไปนั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ Pakorn Rodban เขาจัดให้เนาะถูกอกถูกใจก็เคาะมาเลยนะครับที่ช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn Rodban หรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ก็ดีวันนี้ได้เน็กไทมาด้วยเออ ดูคนอื่นเขาผูกแบบ มาตรฐานสากล นะแต่ผมผูกแบบมาตรฐานลูกทุ่ง <laughs> ธรรมดาที่ไหนคนหล่อนะครับทำอะไรก็คือหล่อที่สุดในสากลครับนะอ่ะพูดถึงเรื่องรถต่อนะครับ Toyota Vigo สองจุดห้า E Smart Cab ปี สองพันเก้า คันนี้ครับราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับนะไม่แพงนะเรียกว่าเครื่องแรงแรงมากๆนะเหยียบออกตัวนี่ไม่ต้องห่วงครับออกตัวนี่ อ่าคนอื่นเพิ่งใส่เกียร์อ่าไอตอนติดไฟแดงนะไอคันอื่นเพิ่งใส่เกียร์ไอคันนี้พุ่งไปแล้วสามเสาไฟฟ้าเออไม่ต้องห่วงแรงจริงๆก็จะทำให้บัตรนะฮะ เมนต่ออะไรแต่จิโออ่าดะเกียร์มันเจ๊บานโนเจียนคราด อ่าคันนี้เต้าบานปีระเบยจะซอไฟฟ้าให้บาทเพราะฉะนั้นในเรื่องของความแรงไว้ใจได้นะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนกันยาวๆเจ็ดสิบสองงวดละ หกพัน กว่าบาทคุ้มจริงๆประหยัดจริงๆไม่แพงอย่างที่คิดครับนะเพราะฉะนั้นท่านที่อยากได้รถไปใช้งานโดยเฉพาะ ท่านที่ชื่นชอบตระกูลโตโยต้าวีโก้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะรถแรงรถดีรถสภาพเกรด เอ สวยเหมือนนางฟ้าสวยกว่าแม่ยายตอนสาวๆสวยกว่าหลานเมียก่อนไปเกณฑ์ทหารผมแนะนำคันนี้เลยครับนะฮะโตโยต้าวีโก้ สองจุดห้า E Smart Cab ปี สองพันเก้า คันนี้ครับนะฮะราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนกันยาวๆเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะฮะต้องพูดเร็วๆเดี๋ยวเครื่องร้อนมันจะตัดพูดไม่จบนะมันจะค้างค้างคาใจกันอยู่เอ้าตากล้องมาดูรถกันเลยครับนะ ให้ดูให้จบก่อนนะฮะก่อนที่มันจะตัดไปถ้ามันยังไม่ตัดก็จะได้คุยไปเรื่อยๆนะครับนี่คือโฉมหน้านะครับโฉมหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับจะทรงจะเป็นแบบนี้เลยนะ Toyota Vigo สองจุดห้า E Smart Cab นะฮะทะเบียนบอใบไม้ทับถมอ่าพอพาน อะไรไม่รู้ตกภาษาไทยนะครับสามแปดแปดสุรินทร์นะ นี่นะฮะสวยงามเดิมๆนะครับเดิมๆรูปทรงก็จะเนี่ยฮะ อ่าวีโก้นะจะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับนะฮะล้อก็ไม่ต้องห่วงนะครับล้อเดิมๆแล้วก็ยางใช้งานได้ นานหลายเดือนเลยนะครับนะ อ้าวดูข้างในกันผมจะให้ดูโดยเร็วๆก่อนนะครับกลัวเครื่องมันจะตัดนะครับ แคบเปิดได้นะครับนี่คือความพิเศษแล้วก็เครื่องเสียงนะครับท่านดูจะ ลำโพง ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงกลางแล้วก็ตัวซับเบสนะครับเรียกว่าติดให้พร้อมเลยนะอุปกรณ์ทั้งออยู่ข้างในเลยตากล้องไปจับใกล้ๆก็ได้ให้เขาเห็นชัดๆนะครับ เออนะ อ้าวช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางของวางใส่ เอกสงเอกสารสำคัญก็ได้นะฮะตรงนี้ก็นะครับมีที่นะครับ อ่ะ วิทยุใช้งานได้เลยนะฮะ เจ วี ซี สุดยอดอยู่แล้วนะครับแอร์เย็นสบายนะครับนี่ตัวปรีตัว อี คิว นะครับนะนะครับเรียกว่า อ่าเข้าไป นั่งเปิดเพลงฟังนี่ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน smart cab cab เปิดได้นะครับนะเข้าไปนั่งไม่ต้องเบียดเสียดไม่ต้องแย่งกันนั่งสามคนได้นั่งสี่คนได้นอนสี่คนยิ่งดีนะ ผมแนะนำให้เลยนะไม่ต้องห่วงสุดยอด นะ <laughs> เอาละนะครับ ก็
แปดสิบเจ็ดคน
อ่ะมาดูทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับขอบคุณทั้งแปดสิบกว่าท่านนะที่เข้ามาชมนะครับเข้ามาชมนะนะครับ นี่นะด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ Toyota Smart Cab Hilux นะฮะรุ่น E นะฮะ Vigo นะครับแล้วก็กันชนแข็งแรงแข็งแกร่งนะฮะไม่ต้องห่วงโชคองโชคอัพช่วงลงช่วงล่างแหนบเนิบใช้งานได้ดีหมดทุกอย่างนะครับนะ ไม่มีส่วนใดชำรุดทรุดโทรมนะครับผมบอกไว้เลยว่ารถสดมากๆนะครับชัดทรงชัดซีเนี่ยนะครับไม่มีผุนะครับยางดอกยางยังแน่นอยู่เลยนะครับนะฮะล้อก็เหมือนเดิมทั้งอ่าเหมือนกันทั้งสี่ล้อนะครับ อ่าสียังสวยงามนะครับสีสวยงามนะฮะเออนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับ อ่ะ นี่นะ Smart Cab นะฮะ cab เปิดได้สบายมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูดีกว่าเนาะครับ นี่นะครับเครื่องแน่นมากๆอ่ะมาดูเลขไมล์กันหน่อย นะฮะไมล์เพิ่ง แสนห้าเท่านั้นเองนะครับไมล์แสนห้านะครับ เออนะฮะเรียกว่าสุดยอดของความ รถที่สมบูรณ์แบบนะครับนะฮะกระจกข้างเนี่ยนะ ปรับ นะพับได้พับด้วยไฟฟ้าแล้วก็อันนี้นะครับ ปรับซ้ายขวานะครับปรับซ้ายขวาแล้วก็ปรับองศานะครับปรับองศารถนะครับ ที่พักแขนเบรกมือใช้งานได้ตามปกตินะครับนะในส่วนอื่นๆด้านบนนะฮะไฟเฟย นะฮะมีไฟแบบแสงสีด้วยนะครับเนี่ยด้านหลังนะครับ ท่านที่ชื่นชอบในแบบแนวดิสโกเทคนะไม่ต้องไปเที่ยวที่ไม่ต้องไปเที่ยวในเมืองเนาะเสียเงินเสียทองเออเสียค่าทิปน้องๆอันนี้มีเครื่องดื่มก็เอามานั่งทาน ในรถที่ทุ่งนาก็ได้เปิดเพลงมีไฟทงไฟเทค ดื่มเครื่องดื่มไปตำรวจไม่จับด้วยเนาะที่ทุ่งนา <laughs> ครับ สุดยอดนะ อ่ะเดี๋ยวดับเครื่องก่อนเพื่อจะให้ดู ให้ดูห้องเครื่องนะ นี่นะครับ เปิดกระโปรงให้คุณพี่ก้อยขมดูก่อน ปิดนะ โอ้โห ใหญ่มากนะเปิดกระโปรงไปปุ๊บเห็นใหญ่มากเลยเอออะไรใหญ่แล้วพี่ก้อยขมสงสัย เครื่องครับเครื่องเครื่องใหญ่จริงๆเออเครื่อง สองจุดห้า อี นะครับนะฮะอ่าเรียกว่าเครื่องเดิมๆเลยนะครับนะฮะไม่มีเยิ้มไม่มีแฉะเออตราเตรออะไรทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ครบคานนงคานหน้าหม้อนงหม้อน้ำในส่วนของไดเดยสายพงสายฟ้าสายพงสายพานน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันคลัส เรียบร้อยนะฮะไม่มีปัญหาน็อตเน็ตนี่ยังไม่มีขยับนะครับน็อตยังไม่มีขยับเลยแผ่นกันรงกันร้อนนะครับยังอยู่ดีมีแห้งเออตรงนี้มีช่องลมด้วย <laughs> นะฮะน็อตเน็ตยังไม่ขยับยังไม่เคยโดนมือชายและมือช่างนะเออนะครับ ผมจะให้ดูนะครับให้ดูแบบรวมๆเลยนะครับเพราะผมกลัวว่า เครื่องถ่ายทอดสดผมมันจะตัดเพราะว่าภาคบ่ายอากาศร้อนแล้วมันจะตัดเร็วมากนะครับก็ให้ท่านดูได้โดยรอบนะทั้งรอบคันแล้วก็ภายในแล้วก็ห้องเครื่องนะครับว่า <coughs> มันสวยงามเหมือนที่ผมเกริ่นไว้หรือเปล่านะครับนะก็คงจะเป็นที่ถูกอกถูกใจเนาะสนอกสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับทางช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn Rodban นะครับหรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ก็ดีนะครับนะฮะนี่คือรถ Toyota Vigo สองจุดห้า อี Smart Cab ปี สองพันเก้า นะครับ Toyota Vigo สองจุดห้า อี Smart Cab ปี สองพันเก้า นะครับออปชั่นเต็มๆเลยครับคันนี้นะราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับใช้เงินดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนกันยาวๆเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับนะถ้าท่านคิดว่า รถสวยงามถูกใจ ท่านก็เคาะมาเลยจองมาเลยช้าอดนะครับสุภาษิตเขาบอกว่า ช้าช้าได้พระเล่มงามนะ แต่ถ้าการซื้อขายรถ ถ้ามัวแต่ช้าท่านก็จะได้แค่พระเล่มงาม แต่คนที่เร็วตัดสินใจเร็วจะได้รถคันงามไปขับ เออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีสุภาษิตก็ใช้ไม่ได้กับบางอาชีพกับบางจังหวะและบางลีลาเออเหมือนผมลีลาเยอะเนี่ยคนลีลาเยอะ ลีลาเยอะแบบไหนแล้วเยอะแบบว่าเออเหมือนปลาไหลทาน้ำมันลิงลมนั่นแหละนะฮะจับไม่ได้ไล่ไม่ทันสักสักทีอันนี้หมายถึงเมียที่บ้านนะจับไม่ได้สักที <laughs> เอออันนี้ พูดเล่นสนุกสนานเพื่อคลายเครียดกับราคารถเนาะเพราะบางท่านคิดว่าเอ๊ะทำไมแพงเทนะฮะแต่อันที่จริงแล้วไม่แพงนะครับไม่แพงเมื่อท่านได้ดูสภาพรถท่านเห็นสภาพรถ แล้วเนี่ยท่านจะบอกเลยว่ายกนิ้วอย่างนี้เลยแก้วแก้วแก้วแจ๋วแจ๋วแจ๋วนะฮะกับสภาพรถแบบนี้ราคาเท่านี้ไม่มีที่ไหนในโลกมีที่ Pakorn Rodban อำเภอกระสังแห่งเดียวเท่านั้นครับจัดให้เนาะนะครับแถมยังมีโปรโมชั่นพิเศษอีกในช่วงนี้ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดโปรโมชั่นนี้นะครับแต่ เพราะฉะนั้น ซื้อรถหนึ่งคัน มีสูตรมาตรฐานโลกสูตรแรงเลยหนึ่งกระสอบใหญ่นะครับปุ๋ยตรายูเทิร์นนั่นเองครับนะฮะตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะเพราะฉะนั้นรีบๆเลยบรรดาเกษตรกรทั้งหลายแหล่อยากได้ปุ๋ยนะฮะไปหว่านพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะหว่านข้าวหว่านหญ้าหว่าน มันสำปะหลังหว่านอะไรก็ช่างก็แล้วแต่นะฮะรับรองว่า จริง มาตรฐานโลกที่เราจะแถมให้นะครับนั่นก็คือยี่ห้อยูเชิญยูเทิร์นตรายูเทิร์นนั่นเองแรงไม่แรงดีไม่ดีผมไม่รู้รู้แต่ว่าลูกค้าเอาไปหว่านเนี่ยนะลูกค้าโทรมาบอกว่าหว่านปุ๋ยเสร็จปวดเยี่ยวด้วยความที่รีบก็เลยไม่ได้ล้างมือ ก็เลยไปจับของตัวเองเยี่ยวนะครับข้าวยังไม่ทันเขียวเลยของตัวเองเท่านี้แล้วนะฮะโอ้นะนี่คือความแรงของปุ๋ย ตรายูเทิร์นที่เราจะแถมให้ท่านนั่นเองครับเพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจเป็นเจ้าของได้แล้วกับรถยนต์ โตโยต้า วีโก้ สองจุดห้า E Smart Cab ปี สองพันเก้า คันนี้ครับราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทใช้เงินดาวน์ สองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนกันยาวๆเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสนใจก็มาดูมาชมรถกันได้เลยที่เต็นท์ Pakorn Rodban อำเภอกระสังครับที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้คือเต็นท์สาขาสองนะครับที่บ้านว่า ตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับนะฮะติดกับถนนลาดยางเส้นสองสองหกสายสุรินทร์กระสังหรือสายกระสังสุรินทร์นั่นเองครับหาง่ายถามใครใครก็รู้จักมาถึงบ้านว่าถามว่าเต็นท์ Pakorn Rodban อยู่ตรงไหนเดี๋ยวเขาจะชี้ชี้ชี้บอกท่านเองครับนะอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ในตัวอำเภอกระสังเลยครับท่านเข้าไปที่อำเภอกระสังเสร็จท่านข้ามทางรถไฟเลี้ยวขวานิดหนึ่ง ท่านก็จะสังเกตเห็นป้ายบจก Pakorn Rodban อย่างใหญ่เลยนะครับพร้อมทั้งมีรถจอดอยู่หน้าร้าน ทั้งเก๋งทั้งกระบะทั้ง รถครอบครัวและก็มากมายหลายคันมากมายหลายยี่ห้อให้ท่านเลือกซื้อเลือกหามาทดลองชมมาทดลองขับได้ด้วยตัวท่านเองเลยเราไม่ว่านะฮะเราไม่หวงขับดูได้เลยเขย่าดูได้เลยชะโงกดูได้เลยจะแก้จะเกียวดูได้เลยนะครับก่อนที่ท่านจะตัดสินใจมาถึงท่านจะเห็นพนักงานขายหน้าตาดีมีรอยยิ้มพร้อมทั้งน้ำดื่มเย็นๆไว้คอยบริการท่านมีกาแฟร้อนๆไว้ให้ท่านดื่มสอง สาม สี่ ห้าแก้วก็แล้วแต่ท่านดื่มเยอะๆก็ดีตาจะได้แข็งกลับถึงบ้านยายจะได้ดีใจ <laughs> โอ้นะครับนะฮะนู่นคุยเรื่องรถจบไปถึงยายเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วย Pakorn Rodban อำเภอกระสังครับ บริหารงานโดยเสียปรเมศเสียงวังเวงและเจสำราญเสียงวังเวงคนสวยคนหล่อคนใจดีแห่งอำเภอกระสังนั่นเองครับนะฮะถ้าพูดไปแล้วเขาเรียกว่าที่หนึ่งมาอำเภอกระสังบ้านนะฮะที่หนึ่งแห่งอำเภอกระสังชื่อนี้ฉายานี้ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยแต่ได้มาด้วยฝีมือและคุณภาพล้วนๆนั่นเองครับนะฮะฝากไว้ด้วย Pakorn Rodban อำเภอกระสังครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่งทุกอย่างเป็นไปได้ออกรถที่ไหนไปดูรถที่ไหนไม่สวยไม่ถูกใจการบริการไม่ประทับใจให้ท่านนึกถึงที่ Pakorn Rodban ของเรารับรองว่าการบริการดุจญาติมิตรการบริการดีเยี่ยมมีรถสวยเกรด เอ ไว้ให้ท่านเลือกซื้อเลือกหาราคาถูกๆอย่างแน่นอนนะครับนะฮะทุกอย่างเป็นไปได้ อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรก็สามารถออกรถกับ Pakorn Rodban ได้นะฮะออกรถได้ทุกอาชีพผ่านทุกคันดันทุกเคสนะฮะขอเพียงท่านนึกถึงเราโทรมาหาเราปรึกษาเราเท่านั้นท่านก็จะได้รถไปขับด้วยความสบายใจนั่นเองครับฝากไว้ด้วยอีกครั้งหนึ่งกับรถกระบะ โตโยต้าวีโก้ สองจุดห้า อี Smart Cab ปี สองพันเก้า คันนี้ครับนะแคปเปิดได้นะแคปเปิดได้สุดยอดจริงๆนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทดาว สองหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนยาวๆเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นประมวยเปื้อนเจียงบาทมาเคมันไทยเตบาทนะฮะเออบาทาปะไดเต้าเที่ยวหนองมึงมานองมานองนี่เต้าตะวันแดงเต้าเอ็มเอ็มเต้า เตรตรองนี่ มัดมายุบเกินหมื่น อาคาสราน้องคามโฮบมันเซาบลาเตบัดมัดอาคาติบกเมงไงเคยเคนียโม อ่าโมสังเอฟแต่ก็อ่าปีรวยเออเนียงนุ่งโมกับพี่ขาปรำรวยเนียงนุ่งโมกับป๋าหนูขอเงินซื้อขนมให้ลูกหน่อยก็มาเปื้อนเยอะหมดเกินหมื่นเพราะฉะนั้นไอ้งวดรถแค่ หกพัน กว่าบาทนี้อย่าไปเสียได้สบายสบายได้รถขับด้วยนะฮะไปสู่ขอสาวให้ อ่าลูกชายหมดห้าหกแสน เออสู่ขอเสร็จเขาแต่งงานกันเขาขี่คนเดียวนะเขาไม่ได้แบ่งคนในครอบครัวขี่เขาไม่ได้แบ่งชาวบ้านขี่หมดห้าหกแสนแต่ถ้าซื้อรถคันนี้นะฮะใช้เงินดาวสองหมื่นเก้าผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาทหรือจะซื้อสด สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอาไปขี่ได้ทุกคนขี่ได้ทั้งครอบครัวเออนี่คือได้เปรียบและข้อดีที่ผมเปรียบเทียบให้ท่านฟัง <laughs> เพราะฉะนั้นรีบตัดสินใจนะครับอยากได้รถคันนี้ก็เคาะมาที่ช่อง inbox เพจ Facebook Pakorn Rodban แห่งอำเภอกระสังนะครับหรือจะโทรที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ก็ดีนะครับนะฮะโตโยต้าวีโก้ สองจุดห้า อี Smart Cab ปี สองพันเก้า คันนี้ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ดาว สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวด งวดละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเคาะมาเลยนะเรารอท่านอยู่เออนะครับตอนนี้เหงื่อเริ่มเข้าตาแล้วนะครับสักครู่กลัวมันจะเตลิดไปเข้ายายเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คงจะยุติและร่ำลาท่านแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้สี่โมงเช้าพบกับการไลฟ์สดรถสวยๆของทีมงานไอ้หนุ่มเสียงอ้อนและไอ้หนุ่มหน้าตาดีเนี่ยสมเบิร์นจิงกี้ที่สุดมาใบโลตีนมานองก็ฝากติดตามชมฝากติดตามให้กำลังใจก็แล้วกันขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาชมในตอนนี้นะครับนะท่านสามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะนะแต่ว่าผมไม่สามารถตอบได้ผมไม่ได้ถือโทรศัพท์ก็จะมีน้องๆมีแอดมินคอยตอบคำถามนะก็ไม่เป็นไรขอให้ท่านเข้ามาดูผมผมก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ สี่โมงเช้าเจอกันใหม่กับไอ้หนุ่มหน้าตาดีคนนี้สำหรับ รถคันนี้ก็ถ้าถูกใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง หรือ inbox ทางช่องเพจ Facebook Pakorn Rodban กันแล้วกัน โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ